แย่งกับปลาเหรอ ไงลูก ไงจ๊ะ
เดี๋ยวคุณลุงให้บ้างดีกว่า เดี๋ยวคุณลุงให้บ้างดีกว่าคุณลุงให้ตรงนี้จะดูนะคุณลุงให้ตรงนี้ เขาเรียกเป็ดหน้าขาว มาเร็วมาเร็วเร็ว มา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 แบ่งกันเร็ว มาเร็วนี่ เขาจะขึ้นมากินไหมเนี่ยให้ตรงนี้ ขึ้นมาดีขึ้นมาดีเร็วเร็ว อุ้ย อุ้ย มาแล้ว เร็วเร็ว โอ้อย่ากัดกันสิ เร็ว ไม่กลัวปลานี่ โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยปลามันแกล้งอ่ะ เอา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เร็ว
อะไร
โอ้ ไปแล้วหมดแล้วไปแล้วฉลาดไปแล้ว หมด มาดูธรรมชาติโดยรวมๆของเขา น้ำตกนี้มี3ชั้นนะครับเนี่ยชั้นบนสุด สูงจากพื้นดินไปประมาณน่าจะ3เมตร4เมตรได้ แล้วก็มาอีกชั้นหนึ่งนะครับเนี่ยชั้นที่2ชั้นที่2แล้วชั้นที่3ชั้นที่3คือชั้นนี้ครับชั้นที่3เนี่ย ข้างบนนี้ แล้วก็ชั้นข้างล่างนี้ชั้นที่4ครับ แล้วก็จะมีตัวทำออกซิเจนครับ แล้วก็จะปลูก ต้นไม้นะต้นไม้แล้วก็เลี้ยง ทั้งปลาทั้ง เป็ดนะครับท่านผู้ชมบรรยากาศโดยรวมๆใบไม้ก็จะ เอาไปหมัก ใบไม้ทำเป็นที่หมักไว้นู่น น้ำดูเอาน้ำทำน้ำประปาใช้ครับถังใหญ่มาก ทำใหญ่มากครับใช้ใหญ่จริงๆ ดูใช้ทีนี่ ลืมเลย ทำดินก็ จะไม่เอาดินวางจะเทนั่นเลยครับจะเทปูนขอบ ก่อปูน ฉาบ ข้างๆนะครับเนี่ย ชัดเจนมากครับ ทำเป็น2ระดับ เผื่อปลาที่กินดินแล้วควบคุมน้ำ เขาน่าจะวัดระดับเนี่ยครับ ขอบบ่อนี่ก็คือวัดระดับแนวเดียวกันหมดเลย สังเกตได้จากอะไรครับสะพานเขาจะทำแนวน้ำเลยควบคุมน้ำ ถ้าน้ำเยอะก็จะดูดออก น้ำน้อยก็จะดูดเข้า ทำเป็นน้ำตกครับน้ำตกเสียงน้ำตก โดยใช้ระบบปั๊มทำงานแล้วก็น้ำตกดูดไปดูดมาครับ มาดูแบบไปทั่วครับดู นี่ครับ เขาจะไปทำที่โคกหนองนาชินโจครับ ชอบครับบรรยากาศนี้ก็ชอบไม่อยากไปไหน แบบรวมๆครับประมาณนี้ครับ ใช้เนื้อที่ประมาณ2ไร่ได้มั้ง2ไร่ได้ครับ ขายอาหารปลาขายอาหารนก ขายอาหารเป็ด นี่ครับต้องมีธรรมชาติให้เขาเดินครับมีหญ้า เพื่อเขากินหญ้าครับเชิญคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ